สวัสดีค่ะมะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชนะคะ วันนี้ค่ะเราขับมาพบกันค่ะ แล้วก็รีวิวรถยนต์ Honda นะคะสำหรับคันนี้นะคะที่มะนาวถ่ายอยู่ค่ะ เป็นรถ Honda Accord Turbo EL นะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ราคาจำหน่ายนะคะอยู่ที่ 1,499,000 บาทค่ะ สีที่มะนาวถ่ายอยู่ค่ะ เป็นสีขาวมุกค่ะ บวกค่าสี 12,000 บาท สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจออกรถยนต์ Accord นะคะที่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบค่ะสำหรับตอนนี้ค่ะรถที่มีพร้อมส่งมอบค่ะจะมีเป็นสีเทาเมทิเอลลอยนะคะแล้วก็สีบรอนซ์เงิน สำหรับคันนี้นะคะมะนาวมาตรวจเช็คความเรียบร้อยนะคะก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้านั่นเองค่ะณตอนนี้นะคะมะนาวสตาร์ทรถลูกค้าอยู่ค่ะ ก็จะมีสัญญาณเขาเรียกว่าสัญลักษณ์เนาะไฟ daylight ติดอยู่ตลอดเวลานะคะตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะถ้ารถติดอยู่ เพราะว่าเราสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่นะคะ สำหรับคันนี้นะคะติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะคะรวมถึงติดตั้งฟิล์มบานหน้าและรอบคันเรียบร้อยแล้วค่ะ อุปกรณ์ภายนอกนะคะที่ติดตั้งเพิ่มเติมค่ะก็จะมีสเกิร์ตรอบคันของแท้ Modulo Honda นะคะ ตรงนี้ก็เป็นของแท้ของ Honda เลยก็จะมีทั้งหมดด้านหน้าด้วยกันค่ะ2ชิ้นค่ะคู่หน้านะ ก็จะมีบริเวณด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะคะจะอยู่ ทั้งสองด้านนี้เลย แล้วก็สำหรับสเกิร์ตด้านข้างนะคะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย รวมถึงนะคะก็จะมีสัญลักษณ์นะคะแผ่นเพจ Modulo ของแท้ค่ะติดตั้งอยู่นะบริเวณสเกิร์ตด้านข้างค่ะ คันนี้นะคะติดตั้งคิ้วกันสาด ของแท้นะคะจะเป็นแบบขอบโครเมียมนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย มีปุกน็อตยึดนะคะเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับคิ้วกันสาดได้ใช้งานนะคะได้นานยิ่งขึ้นเลย ให้ใช้งานได้นานยิ่งขึ้นเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะฟิล์มที่มะนาวให้ลูกค้าค่ะจะเป็นฟิล์มเซรามิกฟิกคูนะคะรับประกันทั้งหมด7ปี ฟิล์มบานหน้าค่ะที่ลูกค้ามะนาวติดค่ะจะความเข้มจะอยู่ที่ 40% นะคะแล้วก็ รอบคันอยู่ที่ 60% ค่ะ ลักษณะแบบนี้เลยรวมถึงนะคะคันนี้มีติดฟิล์มกันรอยนะคะฟิล์มกันรอยมือจับประตูจะเป็นแบบใสนะคะ จะอยู่ในเบ้านี้เลย ก็ติดทั้งหมดด้วยกัน4ชิ้นนะคะติดตั้งแล้วนะคะเรียบร้อยค่ะ สำหรับบริเวณด้านท้ายนะคะก็ติดสเกิร์ตหลังนะคะสเกิร์ตคู่หลังก็จะอยู่บริเวณทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ สำหรับท่อนะคะปลายท่อของ Accord เนาะ Accord Turbo ก็จะเป็นแบบท่อคู่นะคะ สำหรับของแถมอื่นๆนะคะ ที่มะนาวให้ลูกค้าค่ะ ก็จะอยู่บริเวณด้านหลังเนาะบริเวณถาดท้ายนะคะ ถาดท้ายตรงนี้มะนาวก็แถมเพิ่มเติมให้ลูกค้านะคะ อย่างที่มะนาวแจ้งนะคันนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ ก็จะมียางอะไหล่นะคะ แล้วก็ชุดแม่แรงให้เลย แต่ถ้าเป็น eHEV นะคะ จะเป็นชุดปะยาง ก็ของแถมก็ได้ทั้งหมดเลยนะคะ บริเวณด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ คิ้วกันสาด4ชิ้นนะคะ ฟิล์มกันรอย 4 ชิ้นเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกัน สำหรับภายในนะคะ รถยนต์ที่เป็นสีขาวมุกเนาะ ภายในนะคะจะเป็นสีน้ำตาล จะมีเพียงรถยนต์ที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ที่ภายในจะเป็นสีดำเนาะ สีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ ทั้งเบาะนั่งค่ะ แล้วก็แผงประตูด้านข้างค่ะ ก็ตกแต่งด้วยหนังสีน้ำตาลแบบนี้เลย ปูพรมให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้ลูกค้ามะนาวก็จะเดินทางมารับเองที่โชว์รูมเลย ลักษณะภายในนะคะของ Accord Turbo EL นะคะ สวยหรูนะคะพรีเมียมมากๆเลย คันนี้นะคะติดตั้งเป็นกล้องบันทึกหน้ารถของแท้นะคะ กล้องบันทึกหน้ารถของแท้ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ เรียบไปกับกระจกเลย สวยงามนะคะ แล้วก็สามารถดู เขาเรียกว่าสามารถดูผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะคะ พวงมาลัยหุ้มด้วยหนังสีดำนะคะพรีเมียมแบบนี้เลย รุ่นเริ่มต้นนะคะที่เป็นเครื่องยนต์นะคะเทอร์โบหนึ่งเดียวของ Accord เราเลยนะคะ ก็มี Wireless Charger มาให้นะ มีแบบ เขาเรียกว่ามีกรองอากาศเหมือนแบบฟอกอากาศภายในตัวให้เลยนะคะ ที่แบบว่าเป็นรุ่นนะคะ ปรับปรุงเพิ่มขึ้นมา มีตั้งค่า Memory Seat ด้วยนะ ตั้งค่าตำแหน่งตามกุญแจที่เราเลือกใช้งานนะคะ สำหรับ Honda Accord Turbo นะคะ เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะคะ เครื่องยนต์ 1.5 ลิตร Turbo นะคะ 190 แรงม้าค่ะ รองรับ E85 ด้วยนะคะ เป็นHonda รุ่นเดียวนะคะ ที่รองรับเชื้อเพลิงที่สามารถเติม E85 ได้เนาะ เพราะโดยปกติเนี่ยเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะ จะเติมได้สูงสุดเพียง E20 ค่ะ แต่สำหรับพี่ใหญ่ของเรานะคะ Honda Accord เราก็รองรับ E85 นะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 16.4 กิโลเมตรต่อลิตรเลย นอกจากจะแรงนะคะ สวยหรูประหยัด ยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยอัจฉริยะนะคะ Honda Sensing เนาะที่มีมาให้ทุกรุ่นเลยสำหรับ Honda Accord ทุกรุ่นทุกซีรีส์เลยนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของระบบนะคะ Walk Away Auto Lock พอเราเดินออกห่างจากตัวรถยนต์นะคะ รถก็จะทำการล็อกรถให้อัตโนมัติ แล้วก็สามารถสตาร์ทรถจากกุญแจรีโมทได้นะคะ ก็จะมี Engine Remote Start เนาะ ซึ่งวิธีการใช้งานนะคะ เดี๋ยวมะนาวแยกออกให้เนาะลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจที่จะออกรถยนต์ Honda Accord นะคะ ตอนนี้เครื่องยนต์ที่เป็นเทอร์โบค่ะ สีบรอนซ์เงิน ภายในสีดำ สีเทาเมทัลอลอยนะคะ ภายในสีน้ำตาล อันนี้ก็คือมีรถพร้อมส่งมอบเลย แต่ถ้าเป็นสีอื่นๆนะคะ ต้องสั่งจองรอรถนะคะ หรือสนใจรถยนต์ Honda รุ่นอื่นๆนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามมะนาวเพิ่มเติมได้เลย ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ